สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Channel Daddy Cooking ครับ วันนี้ Daddy จะขอนำเสนอเมนูสามชั้นคั่วพริกเกลือครับ เป็นเมนูคลุกข้าวอร่อยอร่อยอีกเมนูหนึ่งนะครับ ที่รสชาติจัดจ้าน แล้วก็มีความหอมของพริกกระเทียมแล้วก็รากผักชีที่เราไปคั่วกับหมูสามชั้นจนแห้งเลยนะครับ รสชาตินี่มันจะเคลือบอยู่กับหมูนะครับ เวลาไปทานนี่มันหนึบหนับแล้วก็อร่อยมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปเป็นการเตรียมวัตถุดิบนะครับ วันนี้เราใช้กระเทียมสับประมาณสิบกลีบนะครับ ต้นหอมซอยประมาณสามต้นครับ พริกขี้หนูเขียวแดงประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ เม็ดครับ แล้วแต่ความชอบเลยนะครับ ใครอยากเผ็ดก็ใช้เยอะนะครับ ต่อไปเป็นหนังหมูนะครับ เราจะเลาะออกจากเนื้อหมูสามชั้นนะครับ เวลาทานมันจะได้ไม่เหนียว ใช้สามชั้นประมาณครึ่งกิโลนะครับ ต่อไปรากผักชีสองรากนะครับ สับให้ละเอียดครับ น้ำตาลทรายครึ่งช้อนโต๊ะ เกลือครึ่งช้อนชา น้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะหมักหมูด้วยน้ำปลาก่อนนะครับ น้ำปลานี้จะทำให้หมูของเราเนี่ยมันมีรสชาตินะครับ แล้วที่สำคัญเวลาเราเอาไปทอดนะครับ เนื้อหมูของเรามันจะหอมขึ้นด้วยนะครับ ขยำอย่างนี้นะครับ แล้วก็หมักทิ้งไว้ประมาณสิบนาทีนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะเริ่มทอดหมูนะครับ ใส่น้ำมันเยอะสักนิดนึงนะครับ แล้วก็ตั้งน้ำมันให้ร้อนนะครับ พอน้ำมันร้อนแล้วเราเอาหมูที่เราหมักน้ำปลาไว้ไปทอดได้เลยนะครับ ทอดไปเรื่อยๆจนหมูเหลืองสุกแล้วนะครับ เราก็ตักขึ้นสะเด็ดน้ำมันพักทิ้งไว้ก่อนนะครับ พอเหลืองสวยแบบนี้แล้วนะครับ ก็เป็นอันใช้ได้ครับ ตักทิ้งไว้สะเด็ดน้ำมันได้เลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะเริ่มผัดแล้วนะครับ ใส่น้ำมันลงไปประมาณ หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะนะครับ จากนั้นตั้งให้ร้อนนะครับ พอน้ำมันร้อนแล้วเราใส่กระเทียม รากผักชี แล้วก็พริกขี้หนูลงไปครับ ผัดทุกอย่างให้หอมนะครับ พอทุกอย่างหอมแล้วนะครับ เราใส่สามชั้นลงไปเลยนะครับ ขั้นตอนนี้เราจะผัดเร็วๆนะครับ ใช้ไฟแรงๆนะครับ แล้วก็ปรุงรสเลยครับ ใส่น้ำตาล แล้วก็เกลือ จากนั้นก็คนทุกอย่างให้เข้ากันนะครับ พอทุกอย่างเข้ากันดีแล้วใส่ต้นหอมเป็นอย่างสุดท้ายครับ พอเราใส่ต้นหอมแล้วเราก็ปิดไฟได้เลยนะครับ คลุกต้นหอมกับหมูให้เข้ากันนะครับ จากนั้นเราก็ตักเสิร์ฟได้เลยครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สามชั้นคั่วพริกเกลือนะครับ เมนูง่ายๆนะครับ ใช้เวลาทำไม่นาน แต่รับรองว่าได้ สามชั้นคั่วพริกเกลืออร่อยๆแน่นอนนะครับ เนื้อหมูนะครับ วันนี้เราจะหั่นชิ้นใหญ่สักนิดนึงนะครับ เวลาทานมันก็จะนุ่มหนึบหนับนะครับ แล้วก็รสชาติที่มันเคลือบอยู่กับหมูนะครับ เวลาเอาไปคลุกกับข้าวเนี่ยอร่อยมากๆเลยนะครับ เพื่อนๆลองไปทำทานดูนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ